สวัสดีครับเพื่อนๆกลับไปเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า วันนี้เปิดคลิปมาก็เจอกับเก้าอี้นวดตัวใหม่ของผมนะครับนี่เพิ่งจัดมา ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยตามจะรู้ว่าเมื่อ สาม ปีก่อนเนี่ยผมซื้อตัวเก้าอี้นวด OSIM U Infinity มานะครับก็ซื้อมาจากร้านนี้นี่แหละนะครับ เป็นร้านที่ขายเก้าอี้มือสองนะครับแต่ว่ามันมีการรับประกันที่ผมเคยพูดไปแล้ว วันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น ตัว OSIM udream Pro นะครับถือว่าขั้นสุดแล้วนะเพราะตัวนี้จริงๆเนี่ยซื้อมือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ได้ สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนแปดหมื่น วันนี้ผมก็เลยจัดมาตัวนี้นะครับเพราะว่า มันมีเหตุผลอะไรไหมที่ผมซื้อต้องบอกว่าระบบนวดของมันเนี่ยมันฉลาดขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ใช้ในการ control ปุ่มด้านข้างตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่า ตัวมันเนี่ย built-in มาให้เลยทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันสะดวกสบายนะครับ มาดูที่ปุ่มฟังก์ชันด้านข้างกันครับว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนี่ ผมให้เพื่อนดูปุ่มฟังก์ชันด้านข้างนี่มีปุ่มเปิดปิดนะครับตัวล็อกการทำงานสมมติผมเปิดใช่ไหม ตอนนี้ก็คือ on เครื่องแหละนะครับสามารถที่จะ reset กลับมาที่จุดตั้งต้นของการใช้งานเก้าอี้ตอนต้นได้ นะครับล็อกปุ่มการใช้งานไม่ให้สัมผัสโดนอะไรเงี้ยนะล็อกได้นะครับแล้วก็มีการเปิดไฟ ambient light ได้ นะครับให้ไฟ ambient light ทำงานสังเกตดูนะเนี่ยไฟ ambient light ทำงานเห็นไหม นะครับแต่ตอนนี้ไฟผมในในห้องมันสว่างหน่อยนะครับแล้วก็มีเปิดโหมดที่เขาเรียกเป็นอโรมานะ นะครับเปิดอโรมาได้ตรงนี้ก็จะมีกลิ่นอโรมาให้เราเปิดปิดได้นี่ ตามนี้เลย นะครับถ้าไม่ชอบก็ปิดมันจะมีพัดลม blow อากาศออกมาให้ ข้างในก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเม็ดอโรมานะครับ ซื้อได้นะครับราคาเห็นแจ้งไว้ ในกลุ่มของ OSIM อยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ ตัว foot rest นะครับก็คือตัวปรับว่าจะให้มันขยายออกมาเห็นไหม หรือใช้มันกลับ อันนี้ผมให้มันกลับเนี่ยเงี้ยเห็นไหมให้มันกลับ หรือตำแหน่งการนอนนี่ back rest มันก็เอียงแล้วเห็นไหมเอียง ถ้าเราให้กลับเข้ามาสู่จุดเริ่มต้นก็กดค้าง เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะกลับมาจุดเริ่มต้นของมัน เห็นไหมกลับมาแล้ว แล้วก็อย่างที่ผมเน้นย้ำตั้งแต่ตอนแรกๆนะที่เคยคุยก็คือเก้าอี้ OSIM ตัวขาเนี่ยอย่าเหยียบ แล้วขึ้นไปนั่งนะครับเดี๋ยวมีปัญหาให้ใช้วิธีการเข้าไปนั่งปกตินะครับตัวนี้สังเกตว่ามัน กางออกมาข้างนอกแบบนี้จริงๆมันพับได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็เมนูในการใช้งานก็จะมีตัวนี้ครับ neck and shoulder นะครับไหล่กับคอ แล้วก็มี lumbar lumbar หลังนะครับแล้วก็มีตรงนี้เลยส่วนของก้นส่วนของเอว ลิงก์ผ่านบลูทูธได้นะครับ ปรับตำแหน่งของ shoulder position แต่จริงๆ ผมบอกเลยว่า ตัวนี้มันวัดช่วงเอวไอ้ช่วงหัวไหล่ผมได้ง่ายและเร็วมาก ซึ่งผมบอกเลยว่ามัน work จริงนะครับ แล้วก็มีลำโพงเหมือนกัน ส่วนการ config ตัวอื่นเนี่ย สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูต่อไป โหมดการเชื่อมต่อเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวมัน detect ได้จากการที่เราเอามือไปสัมผัส เพื่อวัดอัตราการเต้นหัวใจวัดการหายใจกี่ครั้งต่อนาที อันนี้คือบอกได้หมดเลย นะครับ ส่วนเรื่องของการปรับนี่ หัวไหล่แต่ละคนเพราะนี้มันซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม ก็มีสามระดับก็จะเป็นตัวตัวถุงลมตัวนี้ แล้วก็ชุดนี้ก็นวดมือ สอดมือเข้าไปนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีเพิ่มมาอีก ก็คือจะเป็นชุดลูกนวด จะบอกเป็นลูกนวดไหมมันเป็นเหมือนเป็นแป้นบีบไล่ ตัวต้นขาเรานะครับ แม้กระทั่งตรงส่วนของก้นกกเราอะไรตรงนี้มีหมดเลยนะ อันนี้ผมบอกเลยว่ามีมาครบเลยนะ อ่ะลองนวดกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามันทำงานได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู ผมกด ตัว neck shoulder กดค้างไว้ นี่คือข้อดีเลย กดค้างปั๊บมันจะเข้า position ของการนวดโดยอัตโนมัติ อันนี้เห็นไหมพอผมกดค้างไว้สังเกตนะ มันจะเข้าสู่ตำแหน่งของการนวดอัตโนมัติ เนี่ย แล้วผมสอดขาเข้าไป อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ลูกนวดอ่ะกำลังไหลลงมาเพื่อที่จะมาวัดตำแหน่งของ ตัว หัวไหล่ผม ผมจะนอนลงไป มันก็จะเริ่มกลิ้ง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 นวดแล้ว อันนี้คือลงมาถึงปั๊บ detect เจอว่าหัวไหล่ผมอยู่ตรงไหน มันทำงานเลย คือดีมาก ตอนนี้มันกำลังนวดที่หัวไหล่ผม แล้วที่เท้าอ่ะ ตอนนี้คือกดเลย บีบคือสบายมาก แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดตัว ไฟ ambient light สังเกตไหมผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นไหม มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย แล้วก็ กลิ่นอโรมาจะออก อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้ มันจะมีกลิ่นอโรมาปล่อยออกมา ซึ่งเราสามารถจะ ซื้อเปลี่ยนกลิ่นที่เราต้องการได้ด้วยนะ นะครับ เออ พอดีเลย ทีนี้ถ้าเราบอกว่าอยากจะเปลี่ยน นวด lumbar บ้าง ผมกดค้าง lumbar มันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้อัตโนมัติ เนี่ย ง่ายมาก แล้วตอนนี้มันก็จะเริ่มมานวดตรงส่วนของตัวตัวเอวผมเนี่ย แล้วก็ลูกนวดเนี่ยไหลลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้อ่าพอมัน detect ได้เรียบร้อยอยู่ในตำแหน่ง มันก็จะเริ่มนวด จะมีการบีบตำแหน่งของ ตัวเอวผมตรงนี้ด้วย นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มบีบแล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ตำแหน่งเนี้ย จะมีการบีบที่ต้นขาด้วย เห็นไหม เดี๋ยวที่ต้นขาผมมีการบีบ บีบไล่ แล้วที่เอวก็ลูกกลิ้งก็กำลังทำงานอยู่ไปพร้อมกันเพราะว่าเราเลือกลัมบ้านะครับ นี่ มันก็แก้เมื่อยเลยแหละมันคือจุดหนึ่งที่ทำให้ผมยอมอัปเกรดเพิ่มขึ้นเป็น udream Pro นะครับอย่างที่ผมบอกเลยก็คือราคามันหายไปครึ่งนึงอะ จากเดิมซื้อห้าง สองแสนแปด สองแสนเจ็ด แล้วก็ร้านก็มีรับประกันให้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสบายใจได้ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรเงี้ย เนี่ย ได้เลยทีนี้เราบอกอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนโหมดผมสมมติผมเลือกโหมดนี้ บาร์อันใช้ นี่ มันก็จะกลับเข้าตำแหน่งอัตโนมัติเห็นไหม ง่าย เนี่ยเรียบร้อยเราก็ปล่อยปุ่ม ผมให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะตัวที่นวดเท้าตรงนี้มันยืดได้ด้วยนะนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเท้าใครที่แบบว่ายาวอยากจะหลบนวดให้มันพอดีจริงๆมันปรับตำแหน่งได้นะถ้าเป็นตัวก่อนๆที่ผมใช้มันจะไม่มี มันจะฟิกนะครับ เนี่ยตรงนวดเท้าเนี่ยสังเกตดูนะผมให้เพื่อนดูมันเป็นชุดลูกนวดเนี่ยเข้ามาบีบ แต่เนี้ยจะเป็นลูกนวดทั้งหน้า ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นกลมๆกลิ้งอยู่ นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดบีบ ชุดบีบ นี่เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างผมไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นแค่ไหนมันจะเป็นชุด ลูกนวดขึ้นมาบีบใต้ใต้เท้าเราเข้ามากด นะครับ ถือว่า นวดสบายมากนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสลักให้เราสามารถที่จะ อะไรอ่ะปรับให้ตัวนี้เป็นลักษณะของชุด เบาะที่ให้มันพับเก็บเข้าไปได้ดึงดึงสไลด์ขึ้นตรงนี้ดึงสไลด์ขึ้นแล้วก็หมุน นี้ ก็จะเป็นการล็อกเนี่ยดังกรึกเนี่ยคือล็อกละ งั้นเวลาที่เราเก็บอะเวลาเราเก็บ มันก็จะเป็นลักษณะของตัวเก้าอี้ที่ไม่ได้เอาชุดวางเท้าออกมาโชว์ข้างนอก เห็นนะ เรียบร้อย ส่วนด้านบนที่อยู่ตรงชุดเท้าไอ้ชุดตรงไอ้เนี่ย ขาส่วนบนเห็นไหมเห็นตัวนี้ไหมเนี่ย มันเป็น มันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกมากด ผ่านเบาะ เพื่อจะบีบขาเรามันไม่ใช่ถุงลมนะตรงเนี้ย มันจะนวดนวดนวดเงี้ยบีบ เหมือนไล่เส้นเราเลยซึ่งถามว่าสบายไหมมากสบายมากเนี่ยเห็นไหม สังเกตดูดิ เนี่ยไล่ไปเรื่อย นะครับในมือก็มีเหมือนเดิมก็คือมีเหมือนเป็นถุงลมบีบบีบเราเพื่อนวดมือเราได้เหมือนกัน เออเห็นไหม สบายเลย โหมดก็ปรับง่ายที่ด้านข้างทีนี้เวลาที่เราจะนวดใช่ไหมเราเปิดโหมดที่จะนวดน่ะ ตัวเก้าอี้มันจะปลดเองเห็นนะ เออ เป็นไง ง่ายไหมเจ๋งดีนะ ผมให้เพื่อนๆดูตัวชุดลูกนวดแล้วกันนะว่ายังไงบ้างนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่า มันมันเป็นเรื่องที่พูดยากจริงๆอ่ะ อันเนี้ยนะครับ ตัวชุดลูกนวดจะอยู่ตรงนี้นี่ เป็นลูกกลิ้ง ซึ่งถ้าถามผมอ่ะมันก็นวดดีตามราคาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ถ้าใครรู้สึกว่าเจ็บก็สามารถเอาหมอนมาพิงตรงนี้ได้ เพิ่มเติมนะครับ ปรับได้เผื่อบางคนเจ็บ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นก็คือเราสามารถปรับหัวไหล่ให้มันเหมาะแต่ละคนได้นี่ สามระดับ นะครับสองฝั่งซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งอยู่ตรงนี้เห็นนะ ตรงนี้ก็มี คือมีครบหมดเลย ตรงนี้ด้านข้างที่มีตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นชุด เหมือนเป็นลูกยางอ่ะบีบเข้ามาที่ตรงต้นขาที่ผมบอกเมื่อตอนต้น ทีนี้มาดูตอนใช้กับโทรศัพท์มือถือดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ OSIM มาก่อน นะครับ แล้วก็ที่ ด้านข้างของตัวเก้าอี้นวดเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่ นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ ก็เลือกไปที่ตรงนี้ Pro Product สังเกตนะว่าผมเชื่อมมาแล้วนะครับ ตอนกรณีตอนที่เราจะเชื่อมครั้งแรกกดเครื่องหมายบวกเนี่ยแล้วเราก็เลือกว่าเราเป็น uDream อะไร นะครับเห็นไหม Product Register อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นเนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นเลขนะครับ แต่ว่าถ้าจะเชื่อมกับแอปนี่จะมีตัวนี้เป็น คิว อาร์ code นะครับก็สแกน ซึ่งอันนี้มันจะ fail นะเพราะว่าผมเชื่อมไปแล้วไงนะครับ พอเราเชื่อมเข้ามาเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยตัวเก้าอี้มันจะเข้ามาปรากฏแบบนี้ นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับระบบของบลูทูธเนี่ยมันก็จะไป connect หาตัวนี้ โอ เอส แปดศูนย์สองแปด ก็คือตัวนี้แหละ พอมันเชื่อมได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว เป็นอะไรที่แบบว่าเออสะดวกรวดเร็วง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็ โหมดที่มีก็จะมีเยอะมาก ตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะเหมือนเป็น overlay อยู่ สามารถที่จะแบบว่ากดเพื่อที่จะ reset เก้าอี้กลับมาจุดตำแหน่งตั้งต้น นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นี่ อีกอันหนึ่งก็คือมันมีบลูทูธอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นนะครับ ผมเข้าไปที่บลูทูธไปสแกนก่อน เพื่อที่จะหาไอ้ตัวตัวนี้นี่เห็นไหม โอ เอส แปดศูนย์ เอ่อ แปดสองศูนย์แปดเนี่ยตัวเนี้ย ถามว่าทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะเชื่อมต่อตัว ลำโพงบลูทูธที่ผมบอกเมื่อตอนต้นตรงเนี้ย เป็นลำโพงนะครับลำโพงเสียงดีใช้ได้เลยนะ แล้วก็พอเราอยากจะ adjust อะไรเราก็มาเลือกที่ chair adjust ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราก็ปรับได้เนี่ยตรงเนี้ย ให้เก้าอี้มันโยกไปข้างหลังเห็นไหม เห็นนะ นี่คือผมปรับผ่านทางทางแอปพลิเคชันเนี่ยโยกไปโยกมาเนี่ยทำเองหมดเลยทั้งอย่างเนี่ย เห็นไหม หรือจะ reset กลับมาตั้งต้น อันนี้ก็อยู่ที่เรา นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลย แต่อันนี้คือเป็นลักษณะของการปรับตัวเก้าอี้ แต่จริงๆมันจะมีโหมดเห็นไหม Recommend Massage Program โหมดจะมีเยอะมาก แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า Run เอ ไอ Stress Analysis ถามไม่ทำอะไรคือเราเอามือวาง ตอนนี้ผมจะ run เอ ไอ Stress ผมก็ยืนยันไปนะผมเอามือวาง แต่ตอนนี้ต้อง reset ตัวตำแหน่งให้เก้าอี้ถูกต้องก่อน เพราะฉะนั้นผมจะกดโหมด ตัวเก้าอี้กดค้างไว้ ให้อยู่ในโหมดที่ถูกต้องอ่ะ เหมือนจะนั่งตรงอะนะ โอเค แล้วเขาจะแนะนำเราเห็นไหมเอามือวางอ่ะแล้วก็เลือก Start เอ ไอ Stress Analysis อ่ะมันจะเริ่มนับถอยหลังแล้ว ผมจะไม่พูดนะ ข้อดีของโหมดนี้คืออะไรคือมันจะไปวัดให้ แล้วมันจะเลือกให้ว่า เราควรจะนวดหมวดไหนอย่างเงี้ยมันก็จะบอกเลยตอนนี้นะของผมนะ ค่อนข้างจะมีความเครียดนะเห็นไหมนะครับ มีการหายมีอัตราการเต้นหัวใจร้อยห้าครั้งต่อนาทีแล้วผมจะเลือก Start Recommend Massage พอเรากดปั๊บเนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์จากเมื่อกี้นี้แล้วก็เลือกโหมดการนวดที่เหมาะสมให้เรากดตัวตัวนี้ครับเก้าอี้นวดด้านล่างเนี่ย Place and hold to adjust to the desired chair position ผมกดค้างไว้ครับ ทุกอย่างจะเป็น automation ทั้งหมด automatic หมดเลยไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องรู้ว่าเราจะต้องนวดโหมดอะไรอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันทำงานแล้ว แต่ตอนที่เรา control ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันจะไม่สามารถ control ด้านข้างของตัวแป้นตรงนี้ได้นะ มือถือจะเป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มือถือทำงานคู่กับตัวตัวเก้าอี้นวด เดี๋ยวมันก็ไป detect ให้ผมละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะนวดให้ ให้เหมาะกับ เอ ไอ Stress เมื่อกี้ที่เขา detect ก็เจอละ เห็นไหมแล้วก็จะบอก position ตอนนี้ว่ามันทำอะไรยังไงอยู่ สามารถจะเปิดเพลงเพลิงอะไรก็ได้ ให้มันทำงาน ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะหยุดก็กดปุ่ม reset กลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้น เก้าอี้ก็จะกลับมาที่ตำแหน่ง พร้อมใช้งาน แต่ถ้าถามว่าแล้วมันมีการนวดแบบอื่นไหมก็มีอีกเพียบครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนี่ย เลือกได้ recommend ก็มีนวดแบบ strength เหมือนเก้าอี้นวดที่บ้านผมตัวนั้นก็เหมือนกัน ที่ผมมีก่อนหน้านี้ตัว U Infinity ก็จะมีลักษณะโหมดนี้เหมือนกันเหมือนยืดตัว เลือกได้ไป สิบห้า นาทีหรือว่า สามสิบ นาที กดไฮไลท์ไว้ว่าชอบอ่ะโหมดนี้อ่ะ add to favorite ไป ใช่ไหมเขาจะได้ favorite มาหนึ่งอัน แต่ทำได้สูงสุด สาม อันนะครับ favorite เนี่ย แล้วก็จะมีพวกนี้เป็นลักษณะ special program อ่ะ มีโหมดมาให้ว่าเอออยากจะนวดอะไรแบบไหนนะครับ ก็สไตล์ OSIM นะมันจะมีโหมดให้เรานวดเยอะนะครับ หรือจะเป็น full body massage full body massage ก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย อยากนวดไหล่อยากนวด lumbar delight แบบเบา อยากนวดแบบสปา เห็นไหมเมื่อกี้เราเลือก stretch ไปเห็นป่ะ มันก็มีรูปหัวใจมาแล้ว neck and shoulder lumbar butt and thigh เนี่ยก้นกับต้นขาหรือว่านวดเพื่อจะนอนหรือ deep tissue คือกดแบบแรงๆเลยนะผมกดเลือกไป deep tissue นั้นมันก็จะมีโหมดของไอ้ตัว favorite ที่เป็น deep tissue มาแล้วพอผมกดไป deep tissue แล้วกด start massage เนี่ย เนี่ยมันก็จะเข้าขั้นตอนเดิมก็คือผมต้องไปกดไอ้รูปเก้าอี้ตรงนี้ค้างไว้เพื่อให้เก้าอี้อยู่ในสถานะของการนวดที่ถูกต้อง ตัวนี้จะเป็น position ที่เขาเรียกว่า zero gravity zero gravity ก็จะเหมือนกับเก้าอี้นวดหลาย ๆ ตัว หรือก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ตัว U Infinity มันจะเป็นลักษณะแบบนวดแบบไร้แรงกด ก็จะแบบเนี้ยกึ่งนอนเลย เนี่ยกึ่งนอน แล้วมันก็จะเริ่มกระบวนการนวดเนี่ย อันนี้เป็น deep deep tissue นะครับ ก็คือแบบนวดแบบกดแรงอ่ะ อันเนี้ย ส่วนโหมดด้านข้างอันนี้ก็มีให้เราเลือกด้วยว่าอยากจะทำอะไรนะครับ เปิดเพลงเปลี่ยนสถานะ เนี่ยของไฟ ของกลิ่น อันนี้ทำได้หมดเลย นะครับนี่พวกนี้ปรับปุ่มตรงนี้เราปรับได้นะมันจะย้ายไปตรงไหนก็ได้ เผื่อบางทีมันไปขวางอยู่เป็น overlay นะครับ หรือตัวนี้อ่าก็คือแบบปรับ adjust ให้หมดให้เหมาะกับเรานี่นะ เลือกได้ ซึ่งตอนนี้มันเป็น zero gravity หรือจะเลือก comfort มันจะนั่งขึ้นมาหน่อย ส่วน upright ก็คือนั่งปกติ นะครับแอปพลิเคชันมีให้เลือกครบมาก อย่างตอนนี้ผมได้กลิ่นหอมเลย เพราะว่ามันมีปล่อยตัวกลิ่นหอมออกมาอยู่ เห็นไหมแล้วถ้าเราบอกเออเราอยากหยุดเรากดหยุด กด reset ให้เก้าอี้กลับมาสู่ตำแหน่งเริ่มต้น นี่คือแอปพลิเคชันมีให้ใช้แบบเยอะมาก นะครับ ง่ายไหม ให้คุณภรรเมียครับ ลองนวดดูในโหมดของ Strength นะครับ เป็นโหมดยืด ยืดตัว นะครับ จะได้ลองเปรียบเทียบดูก่อนหน้านี้นะคุณภรรเมียผมชอบนวดโหมดนี้มากนะในเก้าอี้ OSIM U Infinity คราวนี้มาลองดูในโหมด Strength แบบเดียวกัน แต่ว่าคราวนี้ เป็น OSIM udream Pro ครับ ดูซิว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอเขานวดเสร็จแล้วมาว่ากัน เป็นไง หลังจากนวดแล้ว รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า โปรแกรมมันฉลาด มัน แล้วก็ตัวลูกกลิ้งลูกนวดอ่ะ มันเล็กลงกว่าตัวเก่าที่ใช้ แล้วเวลา มันลงเนี่ย คือมันค่อยๆลง มันไม่ได้แบบว่าแบบ นวดแบบแข็งอะนวดแบบ smooth ค่อยๆค่อยๆลงทำให้แบบว่า เออเราไม่เจ็บ แล้วก็ในส่วนของตัวสะโพกเนี่ยก็มีคลึงมีนวด แล้วตัวเนี้ยมันลงไปถึงหลังด้านล่าง ลงไปถึงตูด
อันนี้มัน full body
ใช่ แล้วก็ขาเนี่ยก็มีนวดบีบกระชับระหว่างโปรแกรม แล้วก็มีกดจุดเนี่ย ชอบมากเลยกดจุดที่เท้าเนี่ย
อืม
เออมันแบบ โอ๊ย มันใช่เลย มันโดนเลยอย่างเงี้ย
สรุปชอบไหม
ชอบ
<laughs> ถามว่าเก้าอี้นวดสำคัญไหมผมต้องบอกงี้ครับถ้าเราพอมีงบประมาณนะที่จัดหาได้นะผมว่ามันคือการซื้อความสบายในบ้าน บางคนอาจจะบอกเอ้ยไปนวดกับคนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมบอกแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสะดวกที่จะไปนวดกับคนได้ตลอดเวลาใช่ไหมกลับมาถึงบ้าน หลังจากทำงานมาแล้วมันก็เหนื่อยแล้วอ่ะมันไม่อยากออกไปไหนแล้วถูกไหมเราก็อยากอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเก้าอี้นวดอยู่ในบ้านเราก็สามารถจะนวดได้เลย นะครับ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่สะดวกสบายแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราใช้คนเดียวเราใช้กับคนในบ้านในครอบครัวเราได้ทั้งหมด มันก็เลยเป็นความสบายความผ่อนคลายนะครับใครที่ยังไม่เคยนวดเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าได้มาลองแล้วรับรองเลยว่าจะชอบมากๆเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่ามันนวดแล้วมันสบายมันก็เคลิ้มหลายๆครั้งนะผมบอกก่อนนะนวดแล้วก็หลับคาเก้าอี้ไปเลย จริงๆ มันสบายจริงๆนะครับก็อยู่ที่งบประมาณครับแล้วก็อยู่ที่ความต้องการของเพื่อนๆว่าอยากได้ขนาดไหนซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าผมผมนวดแล้วผมชอบผมก็อัปเกรดขึ้นมาจนกระทั่งถึงตัวบนสุดของมันแล้วก็คือ udream Pro นั่นเองหลังจากใช้งานไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ดีอ่ะเพราะราคามันอัพขึ้นถูกไหมอะไรมันก็จะแบบดูดีไปหมดเลยลูกนวดนวดดีกว่าเดิมนวดเท้านวดดีกว่าเดิมการกดจุดไล่เส้นดูดีกว่าเดิมโหมดฉลาดกว่าเดิม คือดีกว่าหมดเลย มันก็ต้องไม่แปลกอยู่แล้วนะเพราะผมอัปเกรดขึ้นมาจนกระทั่งเป็น udream Pro นะครับจากตัว uDream เอ้ยจบตัว OSIM อ่า U Infinity อันนี้อัพขึ้นมาเป็น udream Pro ของตัว OSIM ก็ถือว่าสุดที่สุดในคลาสแล้วนะครับผมย้ำกันอีกครั้งนึงว่าราคามันอยู่ที่ศูนย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนแปดหมื่น แล้วแต่โปรโมชั่นนะตัวนี้ได้มาครึ่งราคาเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ดูที่คำบรรยายได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองติดต่อไปคุยกับร้านเขาเองแล้วกันแล้วก็ผมบอกก่อนว่ามันมีประกันเพราะว่าผมซื้อมาเนี่ยตั้งแต่คราวก่อนสามปีทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ปกติจนกระทั่งผมอัปเกรดไปเป็น udream Pro นั่นแหละ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ